ที่ทางการไทยส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเปิดขึ้นมาก็คือว่าจดหมายที่เขาเขียนออกมาว่าไม่ได้มีการสมัครใจไปประเทศจีนเป็นของจริงหรือของปลอม สุดท้ายครับคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมยืนยันแล้วว่าเป็นของปลอม แต่คุณกัณวีซึ่งเป็นฝ่ายค้านบอกว่าของจริงนะ เอาในฝากฝั่งของรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีสอดส่องนะครับก็บอกว่าคือเรือนจำคลองเปรมเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วว่าจดหมายทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริง ซึ่งชาวอุยกูร์ห้าคนที่อยู่ในเรือนจำไม่ได้เป็นคนเขียนจดหมาย แถมยังท้าเลยนะว่าถ้าคุณกัณวีมีฉบับจริงก็เอามาเปิดเผยเลย แล้วก็เอามาเทียบกันให้เห็นชัดๆหน่อย
ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณกัณวีก็เอาจดหมายฉบับจริงมายืนยันต่อหน้าสื่อมวลชนที่รัฐสภาเลยนะคะว่านี่ไงมันมีอยู่จริงไม่ได้ทำขึ้นมาเอง แต่ไม่ได้มาจากชาวอุยกูร์ที่ถูกขังจากคดีระเบิดศาลพระพรหมสองคนที่เขียนจดหมายนี้ไม่ได้อยู่ในเรือนจำคลองเปรมและก็เป็นคนละกลุ่มกับผู้ที่ลี้ภัยกลุ่มนี้ด้วยค่ะที่สำคัญจดหมายมาจากในห้องกักที่ตม.สวนพลูตนเองไม่เคยบอกว่าจดหมายมาจากเรือนจำคลองเปรมอีกทั้งตราประทับที่เห็นมันเป็นพิมพ์ลงไปในกระดาษเลยไม่ใช่ตาปั๊มทั่วไปค่ะ
ครับ
และที่หลายๆคนเห็นว่าเอ๊ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษไหนตอนแรกบอกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษไม่ได้คุณกัณวีอ้างแบบนี้ค่ะว่าเพราะว่ามีชาวอุยกูร์ในห้องกักเนี่ยที่สวนพลูเขาอ่านแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษได้ก็เลยสื่อสารแทนเพื่อนๆพร้อมยืนยันด้วยว่าตนเองรับผิดชอบในข้อมูลที่ปล่อยไปพร้อมที่จะให้ตรวจสอบแล้วก็มีหลักฐานทั้งหมดด้วยค่ะ
อ่า ครับส่วนวันนี้ที่สภาก็มีการเปิดเวทีเสวนาเปิดหมดเปลือกกว่า สิบเอ็ด ปี เพื่อที่จะดูข้อมูลหลังจากที่ทางการไทยตัดสินใจส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน รวมไปถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ